Welcome to Heroes Gorge. Marksmen should go to the farm lane. Follow me.
These are my hunting grounds.
Well done. Not bad. That's what I like to see.
First blood.
เอ้ย
The brightest light
เอาละครับผมสวัสดีเพื่อน เอยโยสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผม
casts the darkest shadows.
วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Honor of King นะครับผม เป็นเกมแม่ของเกม ROV นะครับ
Your team has destroyed a turret.
ความน่าสนใจของเกมมันจะน่าสนใจขนาดไหนครับเราดูกัน นี่ผมก็เล่นอยู่นะครับ ตัวนี้ทุกคนอาจจะมองว่ามันเหมือนยอนจังเลย
Blind belief will leave you
แต่จริงๆ ผมว่ามันเหมือนตัวลาวิวมากกว่า
blind.
ตีป้อมครับตีป้อม
Your team has destroyed a turret.
ครับมาครับ
That's what I like to see.
ลีโก้ โดนซอยไปก่อน
You have slain an enemy.
เลยครับจังหวะนี้ โดนเข้าไปทุกคนโดนหมดโดนหมดจังหวะนี้โดนหมด
Double kill. Triple kill.
เจอ triple kill ไป
An ally has been slain.
ยาวต่อครับไหลต่อยาวๆไหลต่อยาวๆไปครับผมไปครับ ต้องไปปรับ frame rate นิดนึงนะมันดู เหมือน
Your team has destroyed a turret.
run แค่ 30 เฟรม
Nice! Victory is within reach.
เอาแบบ ลื่นๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวขอจบป้อม
Destroy their crystal.
จานนี้ก่อน มาครับมา และจบไปเรียบร้อย part แรกเราเป็นอะไรคือรีวิวตัวละครก่อนไหม
Victory!
โอ้โห และดูโล่ MVP โคตรจะเท่ เราก็หลุดมาจากหนังจีน เราเลือกเป็น channel ก็เป็น Thailand ไปเลย Welcome to Thailand เย้ เฮ้ยเราเจอคนไทยฝั่งนู้นเอาว่า มาครับมา โอ้ ถึงแม้ผมจะเล่นไม่เก่งแต่ผมจะโชว์ของผมเลยแล้วกันมีตัวอะไรน่าเล่นบ้างเนี่ย นี่ชื่ออะไรเนี่ย อัสลอน อัดผิดทางเป็นทางไปก่อน ตอนนี้เราจะจับ carry เพราะฉะนั้นเราเลือกเป็น carry เอาตัวนี้มาเล่นเลย หลอกเกิน อันนี้น่าจะเป็น แฟลชโอ้ยแฟลชน่าจะเป็นฟิกเกอร์ นี่น่าจะเป็นสปินลีเดอร์สปินก็น่าจะเป็นวิ่งหนีนะเอาเป็นแฟลช แบบเพิ่มเลยมาครับมา อุ้ยเกมนานจังโอ้ยอีก10 วิครับทุกคนใจเย็นทุกคนใจเย็นคุณอย่ารีบคุณอย่าใจร้อนเหมือนผมสิ อันนี้เกมนี้มีรูนไหมครับเนี่ย หมายถ้ามันมีรูนนี่ก็คือดี ทุกคนมาไฮไฟกันหน่อย อะไร ฝั่งนู้นมีตัวเล่นอะไรบ้างเนี่ยมี
Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in 5 seconds.
มาแล้ว
All forces, move out!
เลนเราอยู่ตรงไหน นี่ผมยังไม่ได้พาทุกคนไปดู dark เลยนะเนี่ย มาเมื่อกี้เปิดอะไรไม่รู้แต่เดี๋ยวดู เล่นไปเดี๋ยวก็รู้เอง นะครับตีคลิปไปตีคลิปไป ช็อตลัดคลิปตึงๆมี buff โดน first blood ไหมเขา flick หลบ
First blood!
อ๋อ
An enemy has been slain.
มีนก ตรงนี้ด้วยฮะ
Nice killing!
ถ้าเราฆ่านางได้แล้ว
An ally has been slain!
นี่มันดูเหมือนจะเป็นทางไปยังไงไม่รู้อาจจะเป็นแค่ลางอาจจะเป็นแค่ลางเพราะอาจจะคิดไปเอง ว้า นี่คืออะไรกระโดดอ๋อ อย่างเท่ตัวละครอะไรโคตรจะเท่เลยแต่ patch แบบ patch นี้ก็ดูรู้สึกจะคล้ายๆเหมือน ROV patch ล่าสุดเหมือนกันนะครับเนี่ย มาฮะตอนนี้ นี่ น้องก็เล่นกับเพื่อนเล่นตัวอะไรเนี่ย skill ของเพื่อนทำอะไรได้บ้างเอ่ย ตัวเราเป็นการเก็บ stack นะเหมือนเก็บ stack แล้วจะเพิ่มความแรงตีธรรมดาจะเก็บการเก็บ stack หนึ่งหรือเปล่า หนึ่งไม่ใช่เก็บ stack ยังไงอะ เฮ้ยโดนหรือเปล่าอ๋อ มังกรอยู่ไหมเนี่ย อ้าวมังกรไม่มีมังกรยังไม่เกิดเหรออ๋อมันยังไม่เกิดยังไม่เกิด
An enemy has been slain.
เฮ้ย เฮ้ย
An enemy has been slain.
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย
Fabulous.
โอ้โหไม่โดน นี่รับไปรับไปรับไป หิวเลือดนิดนึง จะโก ว้าย เฮ้ยมันกระโดดข้ามเลยอะอย่างเวอร์ และอย่างเวอร์ครับทุกคน ตัวอะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะครับเนี่ย skill ค่อนข้างที่จะแบบเหมือนเรากระโดดปุ้งแล้วเราไปนี่กระโดดข้ามไปอย่างนี้ได้เลย
Your team has destroyed a turret.
ปึ้งปึ้งอุ๊บโดดลบอุ๊ยอ๋อแต่โดนขัด skill ได้ นี่โดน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 เรียบร้ อย
You have slain an enemy.
โอ้โหมาดู buff ฟ้ากันฮะนี่หน้าตา buff ฟ้า หน้าตา buff ฟ้าคือเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย มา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 แล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
The Overlord and Tyrant have spawned.
มาแล้ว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 เอา
Tower shields have been shattered.
เอ อ
Catapults moving out.
โดนไป
Killing spree.
ตัวนี้เล่นไงไม่รู้แต่คือแบบเหมือนมันแบบเนี่ยมันยิงกลางอากาศได้มัน air combo ได้
Double kill.
โดนแล้วยิงโดนแล้วยิง โดนแล้วยิงโดนแล้วยิงโดนแล้วยิงฟิกฟิกเข้าไปครับฟิกอ้า เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วถ้าอยู่ในป้อมนี้โดนแน่นอน
An enemy has been slain.
ตอนนี้เราจะไม่ตายนะทุกคน เฮ้ยมาครับมา มาครับมา คุณ เจ๋งคุณก็เข้ามาจังหวะนี้ผมลัดปั๊บคุณแล้ว ยังไงครับยังไงบวกไหมบวกไหมฟึบเข้าไป เปิดปัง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 อุ้ยโดนดึงอ้าวนี่มันอ้าว อ้าวนี่มันแก๊กนี่นะ โอ้ my god <laughs> เกือบตาย เกือบหลับแต่ยังกลับมาได้ ช่วยกันตีป้อมช่วยกันตีแต่ว้าวทำไมผมต้องโดน damage อยู่คนเดียวเลย ครับ
Your team has destroyed a turret.
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
An enemy has been slain.
เข้าใจไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
Fabulous. Killing spree.
เฮ้ยไม่ได้ kill เลยเหรอ
An enemy has been slain.
จอดเมื่อกี้ไม่ได้ kill เลยเหรอโอ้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 
Unstoppable.
ตีป้อมก่อนครับตีป้อมคนอย่าพึ่ง เกมนี้จบที่ป้อมไม่ได้ จบที่ kill โอ้ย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 เออนี่ไงนี่ไง
Your team has destroyed a turret. Double kill.
โอ้มัน air combo จะจัดเลยตัวนี้ skill ไม่เหมือนตัวละครตัวไหนใน RoV สักตัวเลยนะครับตัวนี้ จังหวะนี้ ทุกคนโอมา เอาว่า ตีบารอนนาชอไม่ใช่ดาร์ก เกมนี้มันใช้ชื่อว่าอะไรนายชื่ออะไร
An enemy has been slain.
พอหนุ่มนายชื่ออะไร
Rampage.
เลือดไอดีได้ไงเนี่ย
Killing spree.
นี่แน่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  ว้า ทำไมตีมันไม่ตายสักที ช่วยด้วยครับช่วยด้วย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 ตายละโอเค
Unstoppable.
ไม่มีชื่อตอนฆ่าด้วย เกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่าเรายังโหลดแพทไม่ครบ เป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าอาจจะยังโหลด แพทไม่ครบเว้ย
Your team has destroyed a turret.
แต่เพื่อนเรามีปัญหา เพื่อนมีปัญหา นี่นะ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 
Legendary.
เธออย่าลองดีกับฉันนะ
Godlike.
เธออย่าลองดีกับฉันนะ เธออย่าลองดีกับฉัน
Double kill.
ถ้าเธออยากลองดีเธอก็จะเป็นสภาพแบบนั้นเมื่อกี้ยังไงเล่า เฮ้ย เฮ้ย มาตี flicker ไป flicker เข้าไปแล้วโอ้โห legendary แป๊วโอ้ย
Legendary. Double kill.
นึกว่า creep เข้าเมื่อกี้
Aced.
นี่ตีป้อมตีป้อมตีป้อมว้า
Your team has destroyed a turret. Your team has
Attack the marker.
นี่คือ dark เราเหรอเนี่ยหรือมังกร
destroyed a turret.
เพื่อนยังไม่ได้ตีมังกรเลยด้วยซ้ำเก็บผลึกผลึกคืออะไร นี่เด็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 นี่อันนี้แก๊กแน่นอนนี่โอ้ย
Legendary!
นี่เข้าไปปุกปักปุกปักปุกปักปักปัก ปักปุกปักโดน
Double kill!
มาครับมาอีกมาอีกก็โดนผมอีกมาอีกก็โดนผมอีกคุณโดนผมแน่คุณโดนผมแน่เอ้า skill ไม่ถึง mana ไม่มี mana หมดแล้ว mana ผมหมดแล้ว
Your team has destroyed a turret.
mana ผมหมดแล้ว แต่ผมจะจบป้อมเดี๋ยวนี้ละ
Legendary!
อย่ามา
Double kill!
ปัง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 
Triple kill!
Triple kill แล้วจังหวะนี้ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอ้ย
Quadra kill!
quad kill แล้ว mega หน่อยผมขอ mega
Pentakill!
pentakill
Aced! Nice killing!
เรียกได้ว่าดูเดือดเรือพานแล้วก็จบไปเรียบร้อย
Victory!
และคนที่ได้ MVP นั่นก็คือ อุ๊ยได้ Pentakill แล้วก็ MVP มีสองอันเองเหรอ นี่คิวไป 59% นะครับ damage ไป 49% นะครับ teamfight อยู่ที่ 68% damage 1.9 นะครับผม แล้วก็ อัตราการได้เงินอยู่ที่ 26% เรียกว่าตึงๆบึ้มๆเลย กดไลค์นะกดไลค์กดไลค์นี่กดไลค์ กดไลค์เรา นานาชาติทั้งหลายมา ขึ้นเป็น3ดาว แล้วก็อะไรเนี่ย Passive Fight DPS เอาว่า ตำแหน่ง DPS เช่นโอเค อุ๊ย ได้ตัวละครใหม่อีกแล้วอันนี้เป็น ตัวฟาร์มมาตานี้ มา จังหวะนี้ ตอนนี้เราจะเล่นป่าครับเราจะมาเล่น ป่า ผมจะมาเล่น เป็นตำแหน่ง jungle อันนี้คือของฟาร์มถูกต้อง น่าจะใช่แหละ jungle เซตของก็น่าจะคล้ายๆกันเดี๋ยวดูไม่ต่างกันเท่าไหร่กันเอาเซตนี้เลยละกันนะครับ ตัวนี้ไม่รู้เล่นไงครับทุกคนก็ช่วยกันดูหน่อยแล้วกันว่าจะกินหลอกเกิน เอา โคตรจะเกมจีน นี่ก็ดี เฮ้ยขอแบบนี้เราต้องไม่ต้องดู เราไม่ต้องดู เพราะเราจะไปศึกษากันในเกมอีกที นี่เกมดังไป เดี๋ยวเบาได้เบาได้ ได้การครับพี่น้องได้การ ผม3 ดาวแล้วนะครับ Fighting Come on man แล้วก็ดูหูลิปโป้ฝั่งนู้น
Welcome to Honor of Kings. Enemy minions will arrive in 5 seconds.
ไม่เขียนว่าอันนี้ movement กับ damage งั้นเอา
All forces, move out!
damage ก่อน มี movement กับ damage เอ้ยมันทำไมมันรู้สึกเหมือนมามัน เก็บ stack มันจะเก็บ stack นี่มูลาชัดๆเลยนะ อ๋อไม่ต้องเก็บ โอ้มีช่วยทำ damage เหรอขอบคุณมาก เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดีแต่เขาเรียกว่า ฟาร์มต้องประมาณนี้แหละ การเข้าถึงปุ๊บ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 นี่มันต้องฟาร์มไว มาปึ๊บ
First blood!
แวว ความไวความไว ปึ๊บปาบปาบเป้งเป้งเป้งกระโดดปึ๊บปาบปึ๊บยิงยิง อันติคืออะไรอันติคืออะไร เป็นน้องหลาม ลองกดอันติดูเป็นการพุ่งเข้าไปโอเค กึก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 จริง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  จริง มาแล้วครับตอนนี้เพื่อนบวกกันแล้ว อ้าวโดนไป
You have slain an enemy.
ก่อน โดนไป โดน
Double kill.
double kill ไป AK ออกรองเท้าไปเรียบร้อย
An ally has been slain.
อุ๊ย flicker หลบเลยเหรอ เดินนัวเลนแล้วจังหวะนี้ เป็นตัวที่แบบ movement แบบมันเท่จริงๆ movement มันเท่เหลือเกินนี่มีความแบบจริงๆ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 นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ มาฟาร์มแบบต่อโอ้ยแต่ buff ฟ้าเหมือนมันเพิ่ม buff ไหมเนี่ย เพิ่ม mana ไหมเพิ่มอยู่ใช่ไหมโอเค มาเจอกันเลยโบ เจอกันลิโพ เจอกันลิโพ ไปไว้ไว้ ไม่ ของแค่นี้ ต่อลิโพได้ว้ายแต่เหมือนมีนัวไฟก็เกิดขึ้นจริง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 นี่ last shot ตึงๆแล้วมาอีกนี่โดน double kill ไป
Killing spree. Double kill.
อ้าวแล้วมาแล้วลิโป้โดดอย่างนี้ลิโป้โดดอย่างนี้ยังไงปาดไปจึกจึกโอ้โห triple kill ลิโพโดดแบบนี้ลิโพเมื่อกี้ถ้าโดดลิโพโคตรเหมือนมาหลอด
Triple kill.
อย่างตรึง ไปกันต่อไปกันต่อ
The Overlord and Tyrant have spawned.
มาครับมา จังหวะนี
Tower shields have been shattered.
้
Catapults moving out.
แต่ skill ตัวละครตัวนี้ไม่เหมือนใครเลยนะ หรือมีความคล้ายๆอยู่ อาจจะมีตัวไหนสักตัวแต่ผมจำไม่ได้ ไม้ฟาร์มนี้มังกรหู มังกรคือมังกรแบบมังกรเวอร์ชันจีนนะ ไม่ใช่แบบมังกรเวอร์ชันแบบ global เวอร์ชันต่างประเทศที่มันมีความปีกอันนี้คือมังกรแบบมังกรจ๋าเลยแบบ Dragon in China นี่ โอ้ย ช่วยเพื่อนตีป้อมก่อนครับ
Your team has destroyed a turret.
ตอนนี้เราเกิดแบบมากๆละจังหวะนี้ คือเราสามารถไปฟาร์มป่าฝั่งนู้นได้เลยโดยที่ฝั่งนู้นไม่สามารถทำอะไรเราได้ พวกคุณไม่เชื่องั้นเหรอมาดูก็ได้นี่ไงเปิด movement ก่อนจึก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 
An enemy has been slain.
จึกเอ้ย <laughs> อย่างแย่เลยครับ
Your team has destroyed a turret.
เปิดไหมฟิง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  แต่ได้บัฟบลูฝั่งนู้นมาแล้ว ชิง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 ดูบัฟใต้เท้าบัฟใต้เอ้ย เหมือนเห็น อ๋อถ้าคืออยู่ในโซนน้ำก็คืออันนี้ก็จะสามารถแบบอยู่ได้เรื่อยๆโอเค คือเราสามารถแบบดักนี้ได้เลย เล่นในน้ำคือไม่มีปัญหาเลย นี่ปุ๊บเนี่ยเห็นมา พออยู่ในน้ำก็เต็มหลอด กดออกไปฟิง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  ฟิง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 ตีดักนะตีดัก เดี๋ยวหาว่าป่าไม่ทำงานทำการ โอเค ชิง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  มาครับลุยครับ เอาละลิปโป้มาแล้วจังหวะนี้เปิดลิปโป้ก่อนเลยครับ เปิดโชงเชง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 โหลดโหลดอุ้ย
Godlike.
จึกจึกชิงเชง
Double kill.
เปิดชิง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  triple kill triple kill triple kill ชิง
Triple kill. An enemy has been slain.
ชิง
Quadra kill.
quadra kill triple kill
Your team has destroyed a turret. Ace. Fabulous. Your team has destroyed a turret.
ไปกันต่อไปกันต่อ ชิงชิงชิงมา เฮ้ยทำไรนี่แน่นี่ แน่ movement movement
Your team has destroyed a turret.
movement movement แล้วออกเลยนี่อ้าว
Legendary!
slow อ้าว ว้าว อยู่ไม่ได้จ้ะ เราจะเปรี้ยวไหม คือเราต้องเปรี้ยวไหม
Your team has destroyed a turret.
ถ้าเราเปรี้ยวเนี่ยเรามีโอกาสตายสูง แต่ถ้าเราไม่เปรี้ยวเนี่ย เราจะมีโอกาสรอดสูงเพราะฉะนั้นแล้วเราจงเปรี้ยวเข้าไว้ ไม่ใช่เหรอไม่ใช่โอเค เปรี้ยวปัดเลยแบบเปรี้ยวปัดเลย
An enemy has been slain.
เปรียวปัดเลยเปรียวปัดเล
An enemy has been slain.
ย นี่ผมฟาร์มแบบ คือการเอาเกิดอะตอนนี้เวลผมนี่แบบคือสูงสุดละ สูงสุดละในแบบ นี้ ในเกมตอนนี้คือผมแบบ ผมคือที่หนึ่ง ฉันคือที่หนึ่ง แมว นี่ตีลังกาโชว์ไปทีนึงเป็นไงล่ะ มาชิงชิง ชิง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  โอเค ดูนะ เร็วเร็วปุ๊บเข้าไป ถอยออกมา ล็อกเป้าอ่ะอ๋อ skill ของตัวละครก่อนนี้ คือแบบ ลำจังหวะนี้ผมลำแล้ว แต่ไม่มีใครเข้าผมเลย นี่ผมพร้อมลำเลยเนี่ยผมพร้อมลำเลยชิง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 ผมพร้อมลำชิงชิงชิงนี่
Legendary. Double kill. Triple kill.
ผมลำสุดแล้วนะตอนนี้ ปั๊บ มา ไปกันต่อ
Your team has destroyed a turret.
ชิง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 โอ้โหโดนไปแล้วหนึ่ง
Legendary. Nice killing.
โอ้ย ตีป้อมทำไม
The Overlord and Tyrant have been enhanced.
วะ
Cannons moving out. An enemy has been slain.
ไม่อยู่แล้วครับ แต่บ้านเต็มด้วยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวผมไปปั้นกราฟิกให้มันสวยกว่านี้ดีกว่านี่ เพราะตัวละครมันยังดูแหลมๆอยู่เราไปทำให้มันแบบ มันดูแบบ อิ่มๆกว่านี้มีความเป็น 3D กว่านี้ดีไหมเนี่ย ไปครับผม ช่วย ตื่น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 โอ้ย ช่วยกันช่วยกันอุ้ยดาร์กลิลี่ตัวใหญ่นะนี่ คือจะแทบจะครึ่งแมปอยู่แล้วอะ ไปครับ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 ลุยครับลุยครับลุยครับโดนเปิดไปก่อนแล้วครับจังหวะนี้
Legendary.
ไหลต่อนะครับไหลต่อ ไหลต่อไหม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 เออนี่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 
An enemy has been slain.
เอ้ยลิ โป้โดด ครับ ลิโป้โดดครับลิ
An enemy has been slain.
โป้ลิโป้ ลิโป้ผู้เชื่อง ลิโป้ผู้เที่ยงธรรมโดนเรียบร้อยลิโป้ผู้เที่ยงธรรมโดนไปแล้ว
Legendary. Your team has destroyed a turret.
โอ้ยเข้ากันไม่บอกเลย นี่ไทยไม่ดีเลยตัวเองเขาเข้าเล่นด้วยไฟ
Killing spree.
เมื่อกี้เขาเข้าไปนี่ป้อมล้วนเลย ไม่มี damage จากคนเลยแม้แต่นิดเดียวโอ้ลิงลิงลิง monkey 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 เอ้ยเอ้ย
Rampage. Aced.
ชนะอีกเกม
Victory!
Victory นี่ Pentakill แล้วก็ MVP ไปเหมือนเดิม โอโจด้วย ฆ่าไป16ครับผมตาย0 assist 1เงินหมื่นกว่าเอาเรื่อง อันนี้ก็มา teaser ให้เล่นนิดๆหน่อยๆนะครับผมสำหรับเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆน้องๆท่านใดนะฮะอยากให้รีวิวอะไรก็แนะนำได้นะครับในคอมเมนต์ได้เลยว่าอยากจะรีแนะนำหรือว่าให้รีวิวระบบตรงนี้ตรงนั้นหน่อยอะไรอย่างนี้ก็สามารถ พิมพ์เข้ามาคุย ได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับผม เจอกันนะครับผม ครับ บ๊ายบาย